ขอเจริญพรญาติโยมพี่น้องของเราเอา
สวัสดีครับ พบกับผมช่องพายทรงเสด็จนะครับ
สักครู่นี้นั้น
วันนี้มาเยี่ยมน้องพายวัดนะครับ
ของเราบอกว่า
น้องพายวัดอยู่กับ
ญาติโยมพี่น้องของเรา
ท่านอาจารย์นะครับ
ร่วมงาน
เอ้าจะทำพระอาจารย์แล้วนี่
ตั้งแต่ ไม่ว่าจะเป็นการเชิญพระ
น้องวัดไม่รู้จักพ่อแล้วน้องวัดนี่
พุทธ และก็มีการแสดงธรรมในรูปแบบของภาษาไทยอีสานแบบโบราณ
น้องวัดไม่รู้จักพ่อแล้ว
เมื่อสักครู่นี้ท่านก็มีการแห่กัน
วันนี้ก็ขึ้นมา
จันดรแห่ต้นเงิน
เยี่ยมน้องวัดนะครับ
แล้วในช่วงนี้เป็นการแสดงถึงอานิสงส์คาถาพรรณนาอานิสงส์ก่อนที่จะจบลงในเรื่องของพระเวสสันดรชาดกติดตามกันธรรมคาถา
ที่บ้าน <laughs> เอาเอา เอา เอา
เขาเรียกว่าเทศอานิสงส์ถ้าหากว่าเป็นการเทศพระเวสธรรมราช
อยู่กับท่าน
ในขณะที่เทศจบลงเราก็เรียกว่าเทศอานิสงส์ทำนองธรรมวัตร
พระอาจารย์นะครับเจ้าวาดวัดแจ้งสว่างนะครับ เอาเอาเอา
หรือบางรูปก็อาจจะในทำนองโบราณสังโยชน์
เอา <laughs>
ว่าเป็นก้อน อันนั้นเป็นเรื่องของสมัยโบราณ แต่ว่าในปัจจุบันการนี้ก็จึงได้อาราธนาพระคุณเจ้าทั้งสองรูป มาเพื่อที่จะช่วยกันประคับประคองสนองศรัทธาญาติโยมพี่น้องของเราในส่วนของธรรมิกถา เป็นพุทธาและวิสัชนาอานิสงส์ของการทำบุญพระเวสสันดรชาดก
น้องวัดเอ้ยน้องวัด ขับสวยกันเร็ว ขับสวยก่อนได้กินกล้วยเร็ว
เรียกว่าเป็นเทศพระเวส
ฉลาดดีด
ครับ
หูแล้ว
แต่ว่าเวลาหน้าที่ตรงนี้อาจจะไม่มากมายนัก ถ้าจะให้เรียงลำดับจะไปเรียนจริงๆจังๆกัน
ขึ้นไปบนบ่อน้องวัด
อาจจะใช้เวลาเนิ่นนานไปสามชั่วโมงเศษๆแต่ว่าวันนี้ก็ถามทางท่านเจ้าอาวาสก็ดีหลวงพี่แขกของเราก็ดี
ขึ้นมาหายายทวดบ่
บอกว่าในส่วนต่างๆญาติโยมพี่น้องของเรา
ยังเดินเหมือนเดิมนะครับ นู่น อยู่ข้างบนก็เดินอย่างนี้
แต่เนื้อหาใจความตั้งแต่อานิสงส์ของการทำบุญบุญพระเวทนี้มีประโยชน์อย่างไร
อยู่ข้างล่างก็เดินอย่างนี้นะครับ เดินรอบเลย วันนี้ควานเขาไม่อยู่นะครับ
บุญพระเวททำไมจึงบอกว่าเป็นหน้าที่ของผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่โดยเฉพาะ
เห็นเจ้าวาดว่าควานเขา ไปรับพระนะครับ
บุญพระเวททำไมจึงบอกว่าเป็นหน้าที่ของสามีภรรยาโดยเฉพาะ
ที่อำเภอนะครับ
บุญพระเวททำไมจึงต้องเป็นเรื่องของผู้ที่เป็นบุตรเป็นธิดาโดยเฉพาะบุญนี้จึงได้ชื่อว่าบุญแห่งความกตัญญูเพื่อรู้คุณ
นานๆมาหา ทีหนึ่งก็
กตเวทิตาคือการตอบแทนคุณนั่นคือสิ่งที่จะนำมาปรารภกับญาติโยมพี่น้องของเราในช่วงบ่ายของวันนี้
ยังจำได้อยู่นะครับ
คะแนนนี้ไอ้น้องชาวบ้านโคกก่อมพี่น้องทั้งตำบลเมืองเขียวก็ดีน้องโมก็ดี
นี่
หรือพี่น้องผู้ที่มาร่วมกันในงานก็ดีนะ มือนี้มัดมือมัดมือเขาก็สิได้เทศ
เสียงก็สะท้อนอยู่นะครับ
น้ำใหม่เย็นๆเขาเห็นว่าเป็นกองบุญ ต้องได้แจกบุญเขา
คงสัก 2-3 วันนะครับ น้องมัดก็คงได้ขึ้นไปข้างบนตรวจสุขภาพนะครับ ประมาณวันที่ 14 นะครับ วันนี้ก็ 20 อีก 4-5 วันนะครับ 4 วัน ยังเดินติ้วติ้วติ้วอยู่เลย
นิ่งก่อน
พอเห็นกล้วยได้นอนเลยนะครับ
นิ่งก่อน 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 นิ่ง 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 นิ่ง
กินกล้วย ยายจะได้กินกล้วยได้ทำตาม
เฮ้ย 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 กินบ่กล้วยน่ะ
สวยก่อนเร็ว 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 สวยก่อนเร็ว
หันมา หันมา
สวยก่อนเร็ว
ไป นี่ นี่ก่อน
สวยก่อนเร็ว สวยก่อน ดู ดู เฮ้ย เฮ้ย ได้กล้วยไข่ นอนลง นอนลง
นอนลงก่อน นอนลงก่อน
นอนลง
นอนลงก่อน
ตอนมีกล้วยทำอะไรก็ได้ ผมหมดกล้วยแล้ว หมดกล้วยแล้ว
ครับ
ขับสวย ขับสวย
ยังอีกบ่
ยัง พอมาเห็นกล้วยแล้วเดินแล้ว ขับสวยกันเร็ว ขับสวยเร็ว โอ้ เดินเป็นวิ่งเนี่ยนะครับ
โอ้ย แต่สร้างกันเลยลูก
ครับ สวยๆ กัน เร็วๆ เร็ว สวยกัน สวย
ไป
นี่ นี่ นี่
จำ
กินน้ำบ่ กินน้ำบ่ กินน้ำหน่อย กินน้ำบ่ เดี๋ยวกินน้ำก่อนเลย กินน้ำก่อนนะ มาเนี่ยฮะ กินน้ำก่อน บุญพาเหวดบุญพาเหวดจึงนี้จงต้องอยู่เรื่องของคำว่ากตัญญูกตเวทีคุณงามความดี บุญพาเหวดขอให้ว่าการทำบุญ
23 24เด้อ ไปขึ้นไปตรวจสุขภาพ
แต่ละคนที่เกิดขึ้นมาในบุญ
เจาะเลือด เจาะเลือดครับ ชั่งน้ำหนัก อันนี้ก็จะไลฟ์สดเหมือนเดิมนะครับ เชิญคุณพ่อคุณแม่ ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ แวะมาอุดหนุนให้กับยายทวดทองคำด้วยนะครับ ก็ประมาณค่ำนั่นแหละครับ ประมาณ 17-18 นาฬิกานะครับ ก็น้องพรายวัดก็คงจะได้ขึ้นไปอีกสัก 4-5 วันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าอาวาสก่อน เอ้า บ่มีหยังกินเอาละ แน่ แน่ จังดีนะครับ จำพ่อควานได้ เดินติ้วติ้วติ้วแล้ว ก็น้องวัดก็ยังไม่ได้ขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็จะไลฟ์สองเชือกเหมือนเดิมนะครับ คือยายทวดทองคำกับแม่สาวน้อยนะครับ ก็คงสัก 3-4 วันนั่นแหละครับ น้องวัดก็คงได้ไปหายายทวดนะครับ ดีดูน้องเดินในต้นหลักก่อนนะครับ ไม่กล้าแก้นะครับ กลัวจะวิ่ง พ่อควานก็ไม่ได้มาอยู่ด้วยหลายวันแล้วนะครับ ขออนุญาตเป็นละเป็นละ
ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องน้องส่งเสด็จด้วยนะครับ ขอให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าจน ให้ร่ำให้รวยกันทุกท่านนะครับ พบกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ